สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะ วันนี้อัปเดตสต็อกนะ Toyota Revo นะคะ มากกว่า สิบห้า คันเลยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ คันได้นะคะ บอกเลยว่ามีทุกรุ่นทุกเกียร์นะคะ ทุกสเปคเลยนะคะ ชอบรุ่นไหนปีไหนนะคะ จัดได้เลยชอบเกียร์แบบไหนนะคะ ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้เซพาไปรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะกันตั้งแต่คันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Hilux Revo นะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ E Plus นะได้เป็นตัว Smart Cab นะตัวยกสูงนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้แบบครบๆนะคะ ด้านในนะคะนี่เดี๋ยวพามาดูคร่าวๆนะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ แบบนี้เลยนะพวงมาลัยได้ multi จอกลางสัมผัส touch screen นะคะคันนี้ได้กล้องถอยมาเรียบร้อยนะบอกเลยว่าราคาดี สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะคันนี้ไมล์แสนต้นเท่านั้นเองนะคะ มาดูคันที่ สอง กันสำหรับคันนี้นะได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ จี นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์แสนกลางนะคะ แสนต้นถึงแสนกลางได้ชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันตัวรถนะคะได้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัว cab นะคะ ชุดแต่งนะคะ Revo นะคะ ที อาร์ ดี รอบคันแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้แบบครบๆเลยนะคะ คันนี้ราคาดี สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะ ได้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G นะคะ ได้เป็นตัวยกสูงเช่นเดียวกันนะ และสำหรับคันนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะได้เป็น Toyota Revo นะ สองจุดสี่ E Plus นะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลนะคะ ราคาดีด้วย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light มีให้แบบครบๆนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะ คันนี้ได้เป็น สี่ ประตูนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะคะ ภายในได้เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะคะ กล้องถอยนะคะ พวงมาลัย multi หน้าจอสัมผัส touch screen แอร์อนาล็อกได้เกียร์ออโต้สภาพสวยแน่นอนนะคะ ใครชอบ สี่ ประตูยกสูงนะ จัดได้เลย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ เก้าพัน กว่าตลอดอายุสัญญานะคะ และสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo นะคะ ตัว Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ สีขาวเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์นะคะแสนต้นนะคะ แล้วก็ราคาดีนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ เหมือนกับรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นตัว E พัดกล้องถอยมีมาให้ครบๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ E นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัว Prerunner ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะไฟหน้า multi-reflector นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีให้นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาดี ห้าแส หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน นะผ่อนแค่ เก้าพัน เท่านั้นเองตลอดสัญญาได้เป็นตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะบอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะมาดูคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo นะ สองจุดแปด จี Prerunner คันนี้ได้ขับสี่นะเป็นตัว สี่คูณสี่ Diff Lock นะคันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะเลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลนะราคาดีนะคะแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะเดี๋ยวพาชมภายในนะคะภายในคันนี้นะก็จะได้เป็นตัวสี่ประตูเกียร์ manual หก speed แบบนี้เลยภายในได้เบาะหนังเรียบร้อยแบบนี้เลยนะแล้วก็ได้เป็นเกียร์ manual หก speed พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะจอกลางระบบ touch screen กล้องถอยได้เป็นแอร์ปรับออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะภายในบอกเลยว่าสวยๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะเจ้าของเดิมดูแลดีมากคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดอายุสัญญานะหากใครชอบจัดได้เลยนะคะแล้วก็มาดูคันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะคันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะคะได้เป็นเกียร์ manual หก speed เช่นเดียวกันตัวรถด้านนอกได้เป็นสีเทานะคะราคาดี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครชอบเกียร์ manual นะคะจัดได้เลยนะมาดูตัวรถด้านในกันนะคะนี่ ได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะได้เป็นเกียร์ manual คันนี้รอปรับสภาพนะคะเดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้นะคะเดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่นะคะไฟหน้าได้แบบ multi-reflector แบบนี้เลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เครดิตฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะและสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo นะคะตัว cab นะคะคันนี้ได้เป็นตัวยกสูงเช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ Mid Prerunner นะคะตัว Smart Cab ตัวยกสูงนะตัวรถด้านนอกได้สีดำนะได้รถปี ยี่สิบสอง นะคะไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะราคาดีด้วย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะหากใครสนใจนะคะก็อย่าลืมแคปป้ายทะเบียนทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ Mid นะคะเป็นตัว Prerunner เป็นตัว Mid เช่นเดียวกันนะคะได้ตัวรองท็อปสีขาวนะตัว cab สวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ราคาดีนะคันนี้ได้รถปี สองพัน นะคะยี่สิบเอ็ด นะคะไมล์แค่ แปดหมื่น นะคะราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะผลเริ่มต้นแค่ เก้าพัน ตลอดอายุสัญญานะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ Mid นะคะคันนี้ได้เป็นตัว สี่ประตูนะคะตัวยกสูงด้วยนะคันนี้จัดทรงลงแม็กให้แบบครบๆเลยหน้าหมูป่านะคะคันนี้นะได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ manual นะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะนี่ได้เป็นเกียร์ manual หก speed แบบนี้เลยนะจอสัมผัส touch screen พวงมาลัยได้ multifunction เบาะหนังได้แบบครบๆเลยนะเป็นตัวรองท็อปสีขาวสี่ประตูจะทรงลงแม็กให้แบบครบๆแบบนี้นะคะใครชอบจัดได้เลยนะมาดูที่คันต่อไปกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงแบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านในกันนะคะนี่ด้านในนะคะได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ แล้วก็จอกลางสัมผัส touch screen นะคะ คันนี้ได้เบาะผ้านะ เดิมจากโรงงาน สภาพสวยแน่นอนนะคะ พี่ๆขาคันนี้ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน เท่านั้นเองนะ มาดูสำหรับคันนี้กันนะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดนะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นตัวมิดสี่ประตูยกสูงนะ ได้ตัวรองท็อปสีเทาดำแบบนี้เลยสีดำนะ ได้เป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกัน จอกลางมีให้แบบครบๆ กล้องถอยมีให้แบบครบๆเลยนะคะ ใครชอบจัดได้เลย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ใครชอบแคปป้ายทะเบียนมาได้เลยนะ แล้วมาดูคันนี้กัน คันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo นะคะ ตัว สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะ Prerunner Double Cab นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ คันนี้นะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ แบบนี้เลยเบาะผ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัย multi นะคะ แล้วก็จอกลาง touch screen นะคะ แบบนี้เลยนะ ใครชอบจัดได้เลยฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดอายุสัญญานะคะ มาดูคันนี้กันนะคะ คันนี้ก็ได้ Revo สองจุดสี่ เอ็น ที Prerunner Double Cab นะ เช่นเดียวกัน แถม Carryboy ให้นะเหมือนกันเลยนะ แถม Carryboy ให้ด้วยนะคะ ราคาดี หกแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบสอง นะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลตามการใช้งานจริงนะคะ นี่ ด้านในนะคะได้เบาะผ้าเช่นเดียวกัน ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยพวงมาลัยได้แบบ multi จอกลางได้สัมผัส touch screen แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ใครชอบนะคะจัดได้เลยแคปป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ มาดูคันนี้กันนะคะ ได้ สี่ ประตูอีกแล้วนะคะ และคันนี้นะคะได้เป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ เอ็น ที Prerunner Double Cab นะคะ ได้เกียร์ออโต้นะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้รถปี ยี่สิบสอง เช่นเดียวกัน หน้าหมูป่าแบบนี้เลยแถม Carryboy เช่นเดียวกัน คันนี้เรทผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ นี่ แล้วก็คันนี้นะคะได้เป็น สี่ ประตูนะคะ ได้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว E นะคะ คันนี้นะ น่าจะเป็น สองจุดสี่ ตัว E นะคะ คันนี้นะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จอกลางนะคะ ทัชสกรีนแบบนี้เลยนะ พวงมาลัยได้ multi นะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะ ไมล์เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลตามการใช้งานจริงนะคะ ราคาดี ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละประมาณ หมื่น นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ หากใครชอบนะคะ จัดได้เลยนะ มาดูคันสุดท้ายกันนะสำหรับคันนี้นะคะนี่ และสำหรับคันสุดท้ายนะคะ ได้เป็น Toyota Revo Z Edition ตัวเตี้ยนะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ ราคาดี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เดี๋ยวพาชมภายในนะคะ ภายในนะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะพวงมาลัยแบบ multifunction จอกลางนะ สัมผัส touch screen นะคะ แบบครบๆเลยได้เป็นตัว Z Edition สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะ ใครชอบรุ่นไหนจัดได้เลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่ๆถูกใจคันไหนนะ อย่าลืมนะ กดติดตามทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ พี่ๆพอจะถูกใจกันบ้างไหมคะสำหรับใครที่ถูกใจคันไหนนะ ก็สามารถแคปป้ายทะเบียนนะทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวนะคะ รถกระบะรถครอบครัวให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ